จะดีกว่าไหมตื่นเช้ามาเห็นทะเลแบบนี้เลย ที่ดินฟีลทะเลราคาเบาๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่ห้องละ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นที่ตรงนี้อยู่ในชุมชนเลยหน้าแปลงที่ดินเนี่ยติดถนนลาดยางฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นทะเล อยู่ในชุมชนใหญ่เลยตรงนี้เป็นชุมชนบ้านบางเก่าในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ชุมชนตรงนี้ เป็นชุมชนใหญ่มากเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ทะเลมีสถานที่ใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีมัสยิดมีโรงเรียนมีอบต.แล้วก็มีรพสต.พื้นที่ตรงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณสองไร่กว่าเราได้แบ่งเป็นด้านหน้าประมาณห้าห้องแล้วก็โซนด้านหลังนี่ประมาณยี่สิบกว่าห้องที่สวยมากเหมาะที่จะสร้างอะไรได้บ้างที่ตรงนี้เหมาะที่จะทำเป็นบ้านที่อยู่อาศัยหรือบ้านพักตากอากาศมาเสพบรรยากาศชิลๆริมชายหาดแบบนี้เราแบ่งเป็นด้านหน้าเนี่ยตอนนี้มีประมาณเพียงแค่ห้าห้องเท่านั้นขนาด ห้าคูณยี่สิบห้า เมตรเนี่ยราคาเพียงแค่ห้องละ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นหนึ่งแปลงมีสองห้องแล้วก็จะมีโซนกลางโซนกลางเนี่ยขนาดประมาณห้าคูณยี่สิบเจ็ด เมตรราคาเพียงแค่ห้องละ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นแล้วก็มีโซนด้านหลัง โซนนี้ตอนนี้เราปรับพื้นที่แล้วนะเริ่มปรับพื้นที่ถมที่ปรับให้มันเรียบเสมอโซนนี้ขนาดห้าคูณยี่สิบ เมตรเนี่ยราคาเพียงแค่ห้องละ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นราคาเนี่ยสามารถที่จะผ่อนจ่ายได้โดยการวางดาวเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือผ่อนจ่ายภายในระยะเวลาหกเดือนเลยราคาถูกแล้วยังผ่อนได้อีกหาที่ไหนได้ราคาแบบนี้ที่วิวทะเลแบบนี้ราคาถูกผ่อนจ่ายได้เนี่ยหายากเพื่อนๆที่สนใจที่สวยๆวิวดีแบบนี้เก็บไว้ในสต็อกทักไปคอลีมาได้เลยนะครับ
ต้องรีบจองนะราคานี้
อ่าทักมาด่วนๆเลยเพราะว่าที่ตรงนี้มีไม่เยอะ